สวัสดีครับ สรรหามาให้ดู nai phon ครับ กัมพูชาเปิดตัวชุดแข่งทัพนักกีฬาลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ กัมพูชาถือเป็นอีกชาติหนึ่ง ชาติอาเซียน ที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส จะรับหน้าที่จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โดยกัมพูชาจะมีนักกีฬาเข้าแข่งขันในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม ทั้งหมด สาม คน ประกอบด้วย ชุนบุญทน วิ่งระยะ แปดร้อย เมตรชาย อองตวนเดอะลปาลีอง ฟรีสไตล์ ร้อย เมตรชาย และอัปสลาศักบุญ ฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตรหญิง ล่าสุดนักวิ่งเจ้าของเหรียญทอง แปดร้อย เมตร ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ได้โพสต์ภาพความพร้อมของตัวเองพร้อมทั้งเผยชุดแข่งขันที่จะใช้ในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ รวมทั้งชุดวอร์มภายใต้แบรนด์ เอฟ บี ที แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือชุดพิธีการของพวกเขาที่ต้องบอกว่าคุ้นตาแฟนกีฬาชาวไทยเป็นอย่างมากสำหรับทัพนักกีฬากัมพูชาได้ออกเดินทางไปยังประเทศฝรั่งเศส พร้อมด้วยประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติ หรือ เอ็น โอ ซี ซี และผู้แทนนักกีฬารวมทั้งหมด สิบสาม คน เพื่อร่วมการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูชุดนี้นะครับ ชุดพิธีการเนาะ คุ้นๆนะครับผม เขาบอกว่าคุ้นๆแฟนนักกีฬาชาวไทยนะครับผม ชุดนี้เนาะนะครับ ที่ก็เป็นนักกีฬาของเขมรนะครับ สาม สาม สามคนนะครับ ที่จะเข้าไปแข่งขันในโอลิมปิกเกมที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ต่อไปไม่ต้องมาเอ่อ ยกธง หรือว่าโชว์ธง ที่วัดอรุณแล้วนะครับ ขนไปยกที่ฝรั่งเศสเยอะๆนะครับ ไม่รู้เขาเป็นอะไรเนาะเขมรนี่นะครับ ไปที่ไหนต้อง เอาธงไป ไปยกไปโชว์ให้ดูนะครับไปที่ญี่ปุ่น ก็ ไปโชว์ธง ธงชาติเขมรนะครับ กลางสี่แยก ถนนในญี่ปุ่นเนาะตรงที่จราจรหนาแน่นเวลาเขาข้าม เวลาเขาข้ามข้ามถนนใช่ไหมครับที่ญี่ปุ่นน่ะคนจะเยอะมากนะก็มีคน เขมรนี่แหละ ไปกลางธงชาติ พริ้ว เหมือนเดินแบบอะครับ มาที่วัดอรุณก็เหมือนกัน นะล่าสุดที่มีข่าว ก็เอาธงมากาง ก็แต่งชุดไทยเที่ยว ข่าวล่าสุดก็ได้ยินบอกว่าโดนแบ็คลิสต์นะครับ นะครับโดนแบ็คลิสต์ไปเรียบร้อยนะครับ ท่านเห็นแล้วมีความคิดเห็นเป็นอะไร อย่าลืม คอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหาไม่รู้ในพลนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ